สวัสดีครับ พบกับก้องออโต้โมทีฟนะครับ เรามาต่อเนื่องนะครับ เมื่อกี้นี้ ล้อ motard ครับ อันนี้เรามาเจอล้อหนามกันบ้างนะครับ เป็น CRF 300L เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้เป็น gen 2023 นะ เป็นสีเทานะครับ เปลือกพี่เขาเปลือยมาเลย ไฟน่งไฟหน้าไม่มี เขาบอกว่า หุ้ม Kevlar อยู่นะครับ กำลังหุ้ม Kevlar อยู่ ให้ช่างมือหนึ่งพัทยาหุ้ม Kevlar อยู่ เรามาดูนี่กล่องตัวใหม่ครับ มาใกล้ๆช่างภาพ เป็น K1T TA1 นะครับ แต่ว่าคันนี้เคย remap มาแล้วนะ คันนี้เคย remap มานะครับ เรามาดูไฟล์ว่าเป็น K1T TA1 ไหมนะครับ เคย remap มา 2 ครั้งนะครับ แต่ใช้เป็นไฟล์ตัวเก่านะครับ เป็นไฟล์ 2021 22 นะครับ เป็นตัว gen เก่าเนาะ ซึ่งไฟล์ของ gen เก่าเนี่ยอาจจะ คันเร่งเนี่ยอาจจะไม่ติดมือเท่าตัว 2023 ตัวใหม่นะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟล์คนละเบอร์กันนะ เดี๋ยวเราไปดู ก่อน remap แล้วก็หลัง remap นะครับ กราฟอาจจะรวบนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคนถ่ายจะขี้เกียจไหมนะครับ ไปชมกันครับ
111 กิโล
ครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับการ remap Crf 300L นะครับ ตัว All New นะครับ ตัว gen ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดู กราฟ dyno กันนะครับ คันนี้มีทำกรองอากาศนะครับเบื้องต้นรถมาแค่ ประมาณ 111 โลนะครับ ก่อนขึ้น dyno เนาะเมื่อกี้นี้ รถเพิ่งออกมานะครับ แล้วก็พี่เขาก็ มีการทำลิ้นทำท่ออากาศเข้านะครับ กรองไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ แต่ก็จูนตาม AF นะครับ เบื้องต้นตอนแรก AF แรงม้ามา 25.5 นะครับ torque 25 เหมือนกันนะครับ อันนี้เนาะ อันสีบางๆนะครับ หลังจูน 27.8 นะครับ อันนี้ก็จูนตาม AF อันนี้พี่เขาแจ้งว่าเดี๋ยวถ้า ล้อหมดจะเปลี่ยนเป็นล้อ motard นะครับ เราก็จูนแบบ free run ให้จูนแบบ motard ให้นะครับ ไม่ได้จูนเค้น ให้ช่วงคันเร่งมาไวเหมือน enduro เนาะเหมือนล้อหนามนะครับ เพราะว่าลูกค้าแจ้งว่าจะเปลี่ยนเป็นล้อ motard นะครับ ก็กราฟก็ประมาณนี้นะครับ ฝากไปด้วยครับกล้องออโต้โมทีฟ